พุทธศักราช สองพันสี่สิบหก ในพนมเปญ สมเด็จพระศรีสุนทรถูกลอบปลงพระชน เมืองนี้เป็นความระสำระสายนักองค์จันทร์หลบหนี มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของกรุงศรีอยุธยา ก่อนจะได้รับความช่วยเหลือ และสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองละแวกในพุทธศักราช สองพันห้าสิบเก้า แม้จะมีสายใยมิตรภาพกับอยุธยา แต่ราชวงศ์ละแวกยังไม่อาจลืมความแค้นในอดีต เมื่อขอมผู้ยิ่งใหญ่เคยถูกอยุธยาทำลายความทรงจำนี้ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงกษัตริย์รุ่นใหม่ที่พร้อมจะทวงคืนศักดิ์ศรีแห่งขอม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ขณะที่อยุธยาอ่อนแอหลังเสียกรุงกองทัพพระยาละแวกกว่า สามหมื่น นายกเข้าประชิดกรุงศรีอยุธยาการรบเป็นไปอย่างดุเดือดสุดท้ายละแวกต้องถอยกลับไปพร้อมกวาดต้อนเชลยกลับจำนวนมาก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ พระยาละแวกส่งทัพ เจ็ดหมื่น นายขึ้นบกที่เมืองเพชรบุรี แต่เพราะแม่ทัพไทยแตกสามัคคีเมืองเพชรบุรี จึงถูกตีแตกในครั้งที่สองชาวเมืองจำนวนมากถูกกวาดต้อนกลับเขมร พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบหก สมเด็จพระนเรศทรงยกทัพ สามพัน นายเข้าตีโต้กองลาดตระเวนละแวกที่ชายแดนตะวันออกทหารละแวกถูกตีแตกพ่าย ไม่เป็นท่าต้องถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด กองเรือละแวกลอบเข้าทางแม่น้ำเจ้าพระยาหวังตีท้ายกรุงศรีอยุธยา แต่กลับเจอการโต้ตอบฉับพลัน จากสมเด็จพระนเรศกองเรือเขมรแตกพ่ายและล่าถอยไป พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หลังไทย เอาชนะพม่าครั้งใหญ่พระยาละแวกขอเจรจาไมตรี หวังหลีกเลี่ยงการเป็นเป้าหมายของสมเด็จพระนเรศ แต่เมื่อกองทัพเขมรแสดงความอหังการสมเด็จพระนเรศ จึงแสดงพระราชอำนาจให้ตระหนักถึงศักดิ์ศรีแห่งสยาม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ขณะที่ไทยสู้ศึกพม่าทางตะวันตกพระยาละแวกกลับหักหลังส่งทัพตีเมืองปราจีนทางตะวันออก แต่กองทัพไทยโต้กลับอย่างเด็ดขาดละแวกพ่ายศึกที่นครนายกถูกตีล่าถอยกลับ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระนเรศยกทัพใหญ่ล้อมกรุงละแวกหวังสสางแค้นทว่าทัพหน้าไทยพลาดท่าจนต้องถอยกลับเสบียงขาดพระองค์ จึงทรงตัดสินใจถอนทัพชั่วคราว พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก สมเด็จพระนเรศยกทัพหลวงเข้าสู่กัมพูชาอีกครั้งเป้าหมาย คือกรุงละแวกเมืองหลวงของเขมร ซึ่งเคยหักหลังไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อการศึกเริ่มขึ้นกองทัพสยามบุกเข้ายึดกรุงละแวกได้อย่างราบคาบเมืองทั้งเมืองลุกเป็นไฟพญาละแวก กษัตริย์เขมรถูกจับกุมในสภาพหมดสิ้นเกียรติ ณ กลางพิธีศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระนเรศประทับเหนือแท่นทอง น้ำจากพระบาทไหลลงสู่ศีรษะของพระยาละแวกที่ก้มกราบเบื้องล่าง พระยาละแวกถูกประหารสมเด็จพระนเรศให้นำเลือดของศัตรูมาล้างพระบาทเพื่อชำระแค้น กรุงละแวกล่มสลาย อำนาจแห่งขอมสิ้นสุดลงอย่างเด็ดขาด